สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับก็มีการถ่ายทอด ยู ซี แอล นะครับรอบชิงนั่นเองฮะก็สามารถไปร่วมสนุกได้นะครับในช่องชุมชนนั่นเองฮะหมายถึงว่าในช่องของพี่นะครับมันจะมีอีกทางหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับในการทายผลสกอร์เนาะใครทายถูกก็รับรางวัลไปนั่นเองนะฮะในส่วนของวันนี้ครับก็จะมาคุยในเรื่องของเส้นทางการแลกโรนัลโดนั่นเองครับไม่ยากไม่ยากนั่นเองนะฮะอันดับแรกตรงนี้ครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับมาดูตรงช่องนี้ก่อนนะครับนี่ครับหนึ่งเจ็ดสามครับคือแต้มที่พี่ใช้ไปนั่นเองครับก็วิดิตใช้ สองแสนห้าหมื่น ครับใช้โรนัลโดไปคนเดียวเนี่ยคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นั่นเองนะฮะเส้นทางตรงบินเดี่ยวมาตรงเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นั่นเองครับซึ่งไม่ยากนะครับขอให้เรามีเงินมากๆก็พอ <laughs> อ่ะเส้นทางการแลกของพี่อันดับแรกเลยครับก็คือตรงนี้ครับอันดับแรกเลยครับนี่ตรง Star Pass นี่ครับอย่าลืมเติมนะครับ Star Pass นะครับแต้มที่มีความสำคัญนะครับนี่ตรงนี้ครับตัว ที โอ ที เอส ตรงนี้ครับเราเปลี่ยนให้เป็นพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นั่นเองนะฮะอ่ะสองก็คือกิจกรรมเหล่านี้นะครับเก็บให้หมดทุกเม็ดนะครับนี่ครับกิจกรรมเหล่านี้ครับเก็บให้หมดทุกเม็ดนะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับแม้กระทั่งของณปัจจุบันมันจะมีแต้มตรงนี้นะครับตัว ที โอ ที เอส นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะไปเปลี่ยนเป็นลีกอื่นนั่นเองนะฮะตรงนี้เก็บให้หมดทุกเม็ดนั่นเองนะครับสาม League Pass นะครับเติมทุกลีกนะครับเติมทุกลีกเลยอันนี้ก็เติมเหมือนกันนะครับแต้มที่สำคัญของ League Pass อยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เลยครับเนี่ย สามพัน นะครับก็จะได้พูดง่ายๆว่าได้ หมื่นแปดพัน แหละนะแต่ว่าตอนนี้มีอยู่สี่ลีกอยู่นะครับตอนนี้ยังได้อยู่ที่ หมื่นสองพัน เนาะประมาณนี้นะครับนี่ตัวนี้ครับเอาไปแลกเป็นพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับและตรงนี้ครับต้องใช้ความจำด้วยนะครับ <laughs> อย่าลืมอย่าลืมแลกนะตรงนี้ครับทุกๆวันนะครับในตอนที่เริ่มกิจกรรมนะครับหรือว่าเริ่มเล่นเก็บของนะครับพี่ก็จะมาแลกตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับก็คือ สี่ร้อย FIFA Point นะครับจะได้ สองพัน นะซึ่งแลกมาตั้งแต่นู้นเลยครับตั้งแต่เขาเปิดพรีเมียร์ลีกเลยนะครับตอนนี้ก็แลกทุกวันนะตัวนี้นะครับช่วยได้เยอะนะครับเนี่ย สี่ร้อย FIFA Point ได้ สองพัน นะครับที่อื่นแพงกว่านี้นะครับแต่ตรงนี้ถูกสุดแล้วนั่นเองครับแต่ว่าเปิดได้แค่วันละครั้งเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับเนี่ยตรงแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับนอกจากพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะมีลีกอื่นๆนะครับที่จะเอามาให้เราแลกนะครับตอนพรีเมียร์ลีกก็ต้องแลกตรงนี้ด้วยนั่นเองครับซึ่งผ่านมาแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับมีความสำคัญเหมือนกันครับได้น้อยแต่ว่าก็ต้องเก็บทุกเม็ดเหมือนกันนะฮะตั๋ว ที โอ ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสามารถแลกได้สัปดาห์ละสามครั้งนั่นเองนะครับตรงนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะฮะและหัวใจหลักครับอยู่ตรงร้านค้าตรงนี้เลยครับก็มาตรงแต้มฟีฟ่าตรงนี้นะครับนี่ครับจะบอกว่ามีสองระบบนะครับก็คือระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS นะครับต้องบอกว่าแยกกันนะถ้าเราจะเติมตรงนี้ครับในร้านเติมนะครับอย่าง DubbleP Shop นะครับเขาก็จะเติมในระบบ Android นะครับซึ่งพี่ก็เหมาตัวนี้ไปหมดเลยนะครับมันจะได้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ตั๋ว ที โอ ที เอส ตรงนี้นะครับนี่ครับเนี่ยตั๋ว ที โอ ที เอส นะครับก็เติม DubbleP Shop ไปนะครับก็คือเหมาแพ็คนี้ประมาณสัก สองพัน สองพันห้าสิบ สองพัน กว่าบาทประมาณนี้นั่นเองครับ ก็ได้มาที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็ตรงนี้ครับก็เปิดเองนะครับเนี่ยแต้มตรงนี้เป็นระบบ iOS นะครับอันนี้คือใช้ iPad เล่นนะครับก็เป็นระบบ iOS เนาะ Android เราเติมไปแล้วชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่เก็บเกี่ยวตรงนี้ได้อีกนะครับแต่ว่าพี่เลือกที่จะเติมแค่ตรงนี้ตรงเดียวเท่านั้นเองนะฮะก็จะได้แต้มที่เกือบจะครบโรนัลโดแล้วครับแล้วก็อย่าลืมแลกตรงนี้ด้วยครับนี่ตรงนี้เลยครับเนี่ย หนึ่งพัน ที โอ ที เอส นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงนี่ หนึ่งพัน ที โอ ที เอส นะครับก็เนี่ยครับใช้สองร้อย FIFA Point ในการแลกครับคือเขาให้แลกอยู่ที่ประมาณสักสามครั้งนะสัปดาห์หนึ่งจะให้อยู่ที่ สามพัน นะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะเหมือนกันนั่นเองนะฮะเนี่ยไม่มีอะไรมากมายครับขอให้มีเงินมากๆมายก็พอ <laughs> เนี่ยครับจะเห็นว่า FIFA Point เนี่ยพี่เหลือเยอะเหลือบานมากๆเลยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือแบบใช้ในเรื่องของการซื้อ FIFA Point แล้วก็เนี่ยครับที่มันแถมตัวเนี้ยเข้ามานั่นเองนะฮะก็จะประหยัดได้เยอะเหมือนกันนะครับ FIFA Point ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปเล่นในกิจกรรมหน้าก็ได้นั่นเองนะฮะหรือว่าก็เปิดไปเรื่อยๆแหละนะครับเพราะว่ายังเหลือตัว เก้าสิบแปด แล้วก็ตัว เก้าสิบห้า ที่พี่ยังไม่ได้เปิดนะเพราะว่าจะเอาวิดิตอีกนั่นเองนะฮะก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเหลือบานอยู่นะครับน่าจะสัก สามสี่ หมื่นนะหลังจบกิจกรรมนี้นะครับก็น่าจะ น่าจะเหลือเยอะอยู่นะเอาไว้ใช้กิจกรรมหน้านั่นเองนะครับอ่ะโอเค อี พี นี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเส้นทางแรกโรนัลโดไม่ยากขอให้มีเงินมากๆก็พอนั่นเองครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ